สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิป Pick A Card ในหัวข้อที่ว่าสั้นๆเลยเธอคิดถึงฉันไหม สั้นๆเลยเธอคิดถึงฉันไหมนะคะนุ่นจะมีไพ่ทั้งหมด4กองนะให้เพื่อนๆเลือกเลยนะคะ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะเดี๋ยวนุ่นขออนุญาตดูดวงเลยแล้วกันนะคะเริ่มจากไพ่กองแรก ซึ่งนุ่นเปิดไว้หมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคุณได้อะไรบ้างนะคะ ควีนถือดาบ10เหรียญ1ไม้เท้า1ดาบนะคะ เด็กถือเหรียญ Let's go of control issue Honeymoon Codependency นะคะ ต้องบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่1อะค่ะเพื่อนๆอาจจะกังวลนะคะอาจจะมีความกังวลใจหรือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีความกังวลใจและคิดถึงเพื่อนๆนะคะ หรือกำลังเครียดกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ คุณทั้งสองคนนะคะอาจจะมีการทะเลาะกันหรือคุณอาจจะตั้งการใส่เขานะคะดูเย็นชาใส่เขาดูดุใส่เขาก็ได้แต่เขาคิดถึงเพื่อนๆนะคะเนี่ยความรู้สึกเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนการมีความสุขกับเพื่อนๆการสร้างครอบครัวไปด้วยกันการที่จะมี ตื่นมาแล้วได้เจอกันหรือว่ามีความสุขในการใช้ชีวิตด้วยกันเขาค่อนข้างจะคิดถึงแหละก็ แล้วก็เขาก็รอคอยเขาเนี่ยอาจจะอายุน้อยกว่าหรือมีความคิดความอ่านเป็นเด็กหรือที่ผ่านมาอาจจะนิ่งๆเงียบๆนะคะแล้วทั้งสองคนอาจจะมีปัญหาหรือณตอนนี้สถานการณ์มันมีปัญหานะคะแล้วเขาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะแต่เมื่อเคลียร์ปัญหากันได้หรือเขาหาวิธีแก้ปัญหากันได้คุณทั้งสองคนอาจจะมีการได้ไปเที่ยวกันหรือเขาจะชวนคุณไปเที่ยวนะคะเพราะว่ามันมีพลังงานดึงดูดกันมากๆเลยนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆนะคะคุณน่ารัก คุณคือหนึ่งเดียวในใจนะคะแล้วก็ชนะคุณนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะไม่ต้องแทบจะไม่ต้องเดาอะไรเลยอ่ะสั้นๆสั้นๆเลยเธอคิดถึงฉันไหมแน่นอนฉันคิดถึงเธอมากนะคะถ้าเขาตอบคุณได้นะคะธาตุนะคะ ที่ ธาตุที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็คนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมคนที่เกิดในเดือนพฤษภานะคะ เป็นธาตุไฟหมดเลยอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะผิวขาวนะ ผิวขาวนะคะ แล้วก็อาจจะมีอายุที่แบบ ดูมีอายุหน่อยหรือว่า เขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่บุคลิกท่าทางอะค่ะเหมือนคนมีอายุเขาอาจจะอายุไม่เยอะก็ได้นะคะแต่ว่าบุคลิกของเขามันเป็นแบบนั้นเนาะ หรือเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงของอายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะ อาหารนะคะที่กินด้วยกันแล้วมันดีเนี่ยก็คือแซนด์วิชนะคะหรือเป็นอาหารที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาตัวเลขนะคะก็คือเลข7เลข5นะคะแล้วก็เลข33นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเขาคิดถึงคุณค่ะคิดถึงแล้วก็อยากมาเจอคุณอยากชวนคุณไปเที่ยวนะคะอยากชวนคุณไปฮันนีมูนนะคะก็เอาใจช่วยนะขอให้เขาติดต่อมาไวๆนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้นุ่นไปก่อนค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายที่กองที่2นะคะ เพื่อนๆได้ Empress อัศวินเหรียญ คิงถือดาบนะคะ แล้วก็ได้เด็กถือถ้วยนะคะ Forgiving and Learning นะคะ Soulmate Passion นะคะ เหมือนความสัมพันธ์นี้อาจจะเคยมีการเดินทางนะคะมาเจอกันหรือว่าเคยนัดกันจะไปเที่ยวหรือตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของระยะทางนะคะที่เป็นตัวแปรสำคัญในเรื่องของความรักนะคะคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะหรืออาจจะยังอยากจะเดินทางมาหากันนะคะถามว่าสั้นๆเลยเธอคิดถึงฉันไหมเนี่ย เขาเนี่ยมองว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะเป็นคนที่ perfect เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองอาจจะไม่ค่อยได้แคร์เขานะคะหรือเขารู้สึกภูมิใจที่คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองในขณะที่เขาเนี่ยไปไล่ตามความฝันไปไล่ตามความประสบความสำเร็จเขาจะได้แบบว่าไปตั้งหน้าตั้งตานะคะในการทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะโดยไม่ต้องกังวลใจอะไรเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วมั่นคงกับคุณเขาเป็นคนที่อาจจะมีการอารมณ์แปรปรวนเนาะดูเหมือนคนอายุมากกว่าหรือเป็นคนต่างชาตินะคะ แต่เขารักคุณมากๆนะคะ รักแล้วก็เชื่อใจนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเนี่ย แน่นอนว่าเขาคิดถึงคุณ แต่เขาอาจจะไม่ได้พูด ไม่ได้สื่อสาร หรืออาจจะไม่ค่อยได้ระแวงคุณสักเท่าไหร่นะคะ เพราะเขาค่อนข้างที่จะเชื่อใจคุณ เหมือนคุณอยู่ได้อะภาพแบบเขาก็เลยแบบพอเขาไปทำงานแล้วเขาก็เลยเข้าใจว่าคุณน่าจะเข้าใจเขาถึงเหตุผลที่มันจะต้องห่างไกลกัน หรือถ้าแบบมันมีระยะทางมาเป็นตัวแปรเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะเชื่อใจคุณนะว่าคุณจะไม่วอกแวกนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าให้คุณให้อภัยกันนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ให้มองที่ปัจจุบัน อย่าไปมองที่อดีตนะคะ คุณทั้งสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นว่าเป็นเนื้อคู่กัน แล้วก็มี passion ต่อกันมากๆ อาจจะมีการแสดงออกถึงความรักนะคะ เวลาอยู่ด้วยกัน มันจะมี moment น่ารักน่ารักนะคะ แล้วเร็วๆนี้อาจจะมีการ หาจังหวะเวลาเพื่อจะมาเจอกันด้วยนะคะ แต่มันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจนักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะธาตุนะคะที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุลมนะคะ พฤษภเมถุนตุลกุมนะคะ คนเกิดเดือนกันยานะคะ คนเกิดเดือนพฤษภา คนเกิดเดือนสิงหา แล้วก็เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ตกหลุมรัก ฉันมีเหตุผล การเจอคุณคือความมหัศจรรย์นะคะ แล้วก็อาหารนะคะที่กินแล้วมันดีหรือคุณกับเขาถ้าเจอกันก็ควรพากันไปกินก็คือเฟรนช์ฟรายนะคะ มันฝรั่งทอดนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะคือเลข 5 เลข 6 เลข 8 เลข 9 นะคะ หรือว่าเลข 10 นะคะ ก็ถามว่าสั้นๆเลยนะคะ เธอคิดถึงฉันไหม คิดถึงคุณแน่นอนนะคะ คิดถึงมากๆนะคะ แล้วก็อยากเจอ แต่ณตอนนี้ก็คือเจอไม่ได้ แล้วเขาค่อนข้างที่จะไว้ใจคุณ เชื่อใจคุณนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ทำทางสแตมให้ด้วย ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ หรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับที่ช่วยกันดูโฆษณาเป็นการสนับสนุนช่องนุ่นทางหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กันที่กองที่3นะคะ เพื่อนๆได้4ถ้วย 9เหรียญ 5เหรียญ 4เหรียญ เกิดการหึงหวงกันเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย รีทีท Reissue Egg แล้วก็ Teach could be the one this could be the one นะคะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเนี่ยต้องบอกเลยว่า คุณทั้งสองคนอ่ะไม่คนใดคนหนึ่งก็ทำงานหนักนะคะไม่ว่าจะเป็นงานประจำวันหรือว่าการทำงานหนักในความสัมพันธ์แต่เรามองว่าต่างคนต่างทำงานหนักมากๆนะคะเหมือนเป็นเครื่องจักรเลยทำงานไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยนะคะทั้งสองฝ่ายไม่ตัวเขาก็ตัวคุณด้วยนะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งๆเงียบๆหยุดนิ่งคิดถึงแต่ไม่แสดงออกบางคนนะนั่งสมาธิสื่อถึงกันได้หรือบางคนใช้ความนิ่งในการสื่อถึงกันนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนดูดีเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาอยู่เคียงข้างคุณอยากจะมาประคับประคองอยากจะมาโอบกอดหรือว่าอยากจะมีโมเมนต์แบบคู่รักอื่นๆทั่วๆไปเขาค่อนข้างที่จะหึงหวงคุณหรือกังวลใจกอดเก็บความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะหรือคุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันมีการแยกทางกันหรือเปล่าหรืออาจจะคุยกันน้อยเขาอยากจะบอกว่าเนี่ยเขาหึงหวงคุณมากๆเลยนะถ้าเป็นไปได้อะค่ะเขาอยากมีเวลาที่อยู่ด้วยกัน2คนนะคะดื่มด่ำในบรรยากาศนะคะแต่ตอนนี้สิ่งที่ทำได้นะคะคุณ กับเขาเนี่ยควรล้างพลังงานที่ไม่ดีล้างความรู้สึกที่มันแย่ๆพลังงานที่มันด้านลบอะแล้วมามองพลังงานบวกๆต่อกันดีกว่านะคะที่มันเป็นพลังงานเชิงบวกเพราะเขามองว่าคุณอยากให้คุณเป็นคู่ชีวิตของเขาเลยนะเขามองว่าคุณคือส่วนหนึ่งในชีวิตของเขานะคะ เขาเฝ้ารอคอยอะถ้าคุณแบบเคยคิดมาตลอดว่าเขาไม่สนใจคุณเขานิ่งใส่คุณเขาไม่รักคุณนะคะให้คุณรู้ไว้นะว่าเขานิ่งแต่ในหัวเขาคิดเรื่องราวของคุณเยอะไปหมดคิดจนไม่สามารถจะปล่อยวางได้อะแล้วเขาก็คิดกับคุณไปถึงขั้นที่แบบจะสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วอะแล้วอยากให้คุณกับเขาอยู่ด้วยกันแค่2คนมีเวลามีพื้นที่อยู่ด้วยกัน2คนเขาถึงได้ทำงานหนักนุ่นมองว่าที่เขาทำงานหนักเพราะว่าเขาต้องการ ที่จะเก็บเงินนะคะ เดี๋ยวดูธาตุนะคะที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขานะคะ ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกร ธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมมาทุกธาตุเลย กองนี้มาทุกธาตุเลยนะคะ แล้วก็ข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะ คิดถึงเสมอ เพื่อนที่ดีที่สุด แล้วก็คุณอยู่ในใจฉันเสมอ เขาอาจจะแบบคิดถึงคุณ แต่ตอนนี้คือทำให้คุณได้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด หรือเขาอาจจะแสดงออกให้คุณรู้ว่าให้คุณเห็นว่าคุณคือเพื่อนที่ดีที่สุด คือคนที่แบบยังไม่ได้ให้เป็นแฟนนะ แต่คุณอยู่ในใจเขาเสมอแต่ความรู้สึกของเขาอ่ะเขาอาจจะแสดงออกมาแบบนั้น แต่ในใจเขาน่าจะมากกว่านั้น เพราะดูจาก ที่ไพ่ที่ออกมาเนี่ยเขาน่าจะแสดงออกไม่ชัดเจนหรือว่าพยายามปิดกั้นความรู้สึกให้คุณได้แค่เพื่อน แต่จริงๆความรู้สึกเขาอ่ะมันเป็นมากกว่านั้น หรือเขาอาจจะเคยปฏิเสธคุณเนาะเขาเลยมานั่งเสียดายเหมือนเขากอดเก็บความรู้สึกนั้นไว้อะค่ะ สิ่งที่คุณควรกินนะคะ อาจจะเป็นพวก อาหารกระป๋องอะอาหารกระป๋องที่เป็นเนื้อสัตว์เป็นทูน่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นอาหารกระป๋องนะ เลขที่เกี่ยวข้องนะคะคือเลข8นะคะ เลข10 เลข4นะคะ เน้นที่เลข10 แล้วก็เลข38นะคะ ก็ถามว่าสั้นๆเลยเธอคิดถึงฉันไหมคิดถึงมากค่ะ คิดถึงและจินตนาการไปถึงขั้นแต่งงานแล้วนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนปากไม่ตรงกับใจ หรือแสดงออกในสิ่งที่ต้องการแสดงไม่ได้นะคะ ยังไงนุ่นก็เอาใจช่วยนะ ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่3สมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาหรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้ วันนี้นุ่นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาต่อที่กองที่4นะคะ กองสุดท้ายแล้ว คุณได้ไพ่นะคะ The Fool King เหรียญ อัศวินไม้เท้า 3ถ้วยนะคะ Calling in your soulmate To love What waiting for นะคะ คุณอาจจะได้ข้อความติดต่อจากคนคนหนึ่งนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายหรือเขาเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารข้อความหรืออีเมลจากเขาหรือคุณกำลังรอการติดต่อจากเขาเหมือนจะมีการติดต่อมานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่สนุกสนานชิลๆชอบผจญภัยนะคะ แล้วก็เป็นคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแสดงออกให้คุณรู้สักเท่าไหร่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนอาจจะเดินทางบ่อยบ้างานนะคะ มีเพื่อนนะคะ มีสังคม เขาคนนี้อาจจะเป็นคนมีเพื่อนมีสังคมนะคะ ก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยมีเวลาสนใจคุณสักเท่าไหร่ หรืออาจจะสนใจคุณน้อยนะคะ แต่จริงๆเขาบอกว่าให้คุณอธิษฐานหรือลองเรียกเขาดูนะคะ เพราะเขามีความเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ และให้คุณเชื่อนะว่าเขาเป็นรักแท้และเขากับคุณก็อาจจะเป็นรักแท้กัน แต่รักแท้เนี่ยมันอาจจะต้องรอเวลาหน่อยค่ะ รักแท้ต้องมีอุปสรรครอเวลาอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลานี้ที่จะสมหวัง แต่ความรักครั้งนี้มันคุ้มค่านะคะ ที่คุณจะเสี่ยงคุ้มค่าที่คุณจะรอ เขาเหมือนมนุษย์สังคมอะค่ะ มีเพื่อนนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงไหมคิดถึง แต่เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงคุณตลอดเวลาหรือคิดถึงคุณน้อยนะ เพราะตอนนี้เขามีเพื่อนมีสังคมหรือมีการผจญภัยอะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าธาตุอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะ ธาตุอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขา นุ่นไม่แน่ใจว่าพัดลมนุ่นดังไหมคะเพื่อนๆแต่นุ่นร้อนนะคะต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นธาตุน้ำกับธาตุไฟเนาะเดือนนะคะจะเป็นเดือนมีนาเดือนมกรานะคะแล้วก็เดือนกรกฎานะคะเขามีบุคลิกของคนที่ดูอายุมากกว่านะคะ อาจจะเป็นคนผิวสองสีก็ได้นะคะหรือถ้าเขาไม่อายุมากกว่าเนี่ยเขาก็จะดูแบบบางครั้งมีนิสัยดูเป็นผู้ใหญ่หรือว่าหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะดีนะคะ เขาอยากจะบอกว่าฉันอยากแต่งงานกับคุณคุณทำให้หัวใจคุณทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้น แล้วก็รักเดียวใจเดียวก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเป็นคนสนุกสนานเนาะอาจจะเป็นคนสนุกสนานมีเพื่อนเช้าชามเย็นชามแต่พอมาเจอคุณคุณทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นและเขาก็อยากแต่งงานกับคุณแล้วเขาก็รักเดียวใจเดียวแต่ณตอนนี้ที่คุณเห็นเนี่ยเขาดูเหมือนจะแบบลันลาลันลาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขามีสังคมของเขานะคะก็รอถ้าคุณรอเวลาเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่คุณจะสมหวังในความรักครั้งนี้นะ แล้วก็อาหารที่คุณควรกินด้วยกันนะคะ ควรกินเสริมนะคะ เหมือนเป็นอาหารถุงอะเป็นอาหารถุงเป็นอาหารที่มันแพ็คเป็นถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารอะไรก็ได้ที่เป็นประเภทที่มันใส่ถุงนะคะประมาณนั้นเนาะ ก็ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปยังไงนุ่นก็ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่4สมหวังนะคะถ้าสั้นๆง่ายๆนะคะสั้นๆเลยเธอคิดถึงฉันไหมอาจจะคิดถึงนะคะแต่ตอนนี้อาจจะคิดถึงน้อยคิดถึงตัวเองมากหน่อยนะคะแล้วก็ต้องรอจังหวะเวลาค่ะถ้าเขาไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมเมื่อไหร่อยู่ตัวคนเดียวเมื่อไหร่เขาก็จะคิดถึงคุณนะคะหรือณตอนนี้เขาอยากใช้ชีวิตสนุกสนุกให้เต็มที่ก่อนนะคะก่อนที่จะแบบ หยุดทุกอย่างเพื่อคุณเนาะแล้วก็อดทนนิดนึงนะคะคุณมีโอกาสที่จะสมหวังมีโอกาสที่จะได้แต่งงานด้วยนะคะ ก็ไม่นานเกินไปนะหรือถ้าคุณรอข้อความจากเขารอการติดต่อจากเขาเร็วๆนี้เขาจะติดต่อมานะคะก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะหรือใครจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้ขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะลูกค้าที่สั่งซื้อกูต้าวิปครีมเป็นการสนับสนุนช่องอีกทางหนึ่งนะคะ2ขวด500 บาทนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย